สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มื้อนี้วันหยุด กำลังสิไปส่งของ กำลังจะไป อ่า ส่งของที่เคอรี่ ส่งลิปสติกกลับไปบ้านจ้ะ แล้วกะมื้อนี้เนาะ วันหยุด ตื่นสาย เออ เพื่อนบ้าน แต่ say hello บ่ได้ดอก ไปส่งของเคอรี่ให้อัน อันทางบ้าน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็สิไปออกกำลังกาย แล้วแล้วตอนแลงก็สิไปกินกุ้งกับหมู่ หมู่เพิ่นใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ก็เลยว่าไปกินนำเขา แซ่บเด้อ สิบอกให้ ส่ำนี้เด้อ คิดฮอด หวัดดีจ้า อ้อ ไปนำไผ นี่ มอไซค์คันน้อย คันตาแพง คันตาฮัก รถคันนี้ขี่แล้วรวย ไข่มุก พารวยแหน่เด้อ รถคันน้อยชื่อไข่มุก รถคันนี้ขี่แล้วดี รถคันนี้ขี่แล้วรวย ไข่มุก เออเออ ไข่มุก บ๊ายบาย